ถ้าย้อนไปสักสองปีเนาะสภาพต้นนี่แบบโทรมๆ
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ต้นมันมาดีอย่างนี้อาจารย์
ปรับปรุงดินกันพี่ยังเน้นปรับปรุงดินอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรมาบ้าง แต่ก่อนก็อ่ะปุ๋ยทางดินทางใบโน่นนี่นั่นแต่เราไม่ได้มาปรับปรุงดินเป็นจริงเป็นจังไงคะแล้วพอเราทำเอ๊ะทำไมมัน มันก็ยังไม่ไม่โอเคนะหมายถึงว่าทำไมสุขภาพใบมันก็ยังดูไม่ดี ตัดลูกมาก็โทรมๆต้นมันก็ดูโทรมๆมันเหลืองเหลืองมันไม่สดใสอ่ะมันโทรมๆแบบมันไม่สดใสอ่ะนี่โอ้โหใบขนาดเจ็ดเซนติเมตรเนี่ยนะเออยาวไหมมันถ้าเด็ดปลายมันนะเอาถ้าโคนมานะก็ยี่สิบเซนติเมตรอ่ะ
อยู่ในที่ร่ม
อืมอันที่แดดก็ได้อ่ะอืม
อืม
อ่าที่แดดก็ได้นี่ที่แดดนี่นี่ใบงี้นี่อันนี้ก็น่าจะห้าเซนไปแล้วนะพี่ยาอืมนู่นห้าเซนครึ่งไปแล้วพอเรามาปรับปรุงดินไงมันก็เลยเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนปรับปรุงดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็ปรับปูนบ้างเนาะปรับ พี เอช ดินอะใบดีมากเลยต้นนี้ก็เรียกว่าต้นนี้ก็ดูล่อแร่เหมือนกันนะถ้าย้อนไปสักสามปีนะไว้ลูกแล้วแบบโอ้โหเห็นต้นนี้ทีไรนี่มันจะรอดไหมเราก็คิดแล้วมันเป็นโรคนะมันดูต้นมันกันไงประเด็นคือมันเป็นโรคจะรอดไหมวันนี้คิดอยู่นะว่ามันจะรอดไหม
ดูรากมันดิ
โอ้มาดูรากมาดูรากมาดูราก
ขาวมาเลยนี่
โอ้ดิพี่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 โอ้นี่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 
มันไม่แปลกเลยที่ใบมันใหญ่ขนาดนี้
เนาะเนาะเนาะรากมันแตกดีอ่ะดูดิข้าวมาอืมนี่นี่พี่ยามดูนี่นี่เห็นไหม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 รากใหม่มัน อืมแล้วเหยียบเหยียบเหยียบโคกโคกเนี่ยดินดินเนี่ยมันดูมันมันดูนุ่มๆนะ
ใช่
อืม
ดินร่วนซุยมาก
ดินมันนุ่มๆนะนี่นี่พยายามดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู
ออกมาถึงนี่ดิ
เออใช่ใช่ไม่แปลกแหละที่โอ้ดีชอบมากเลยนี่ดูร่องรอยการผ่านสมรภูมิมานี่ว่าจะไม่รอดแล้ว
โอ้โห
เอออ่ะจริงนะคะมัน
เล่นซะ
มันเล่นแบบบิดเป็นเกลียวเลยนะ
เออ
พี่ยาม
เออ
เนี่ยเป็นโรคนี่บิดเป็นเกลียวมาจนนี่ตายแน่ๆคิดอยู่ตายแน่ๆอืม
แต่ก็รอดมาได้ด้วยดี
แต่ก็รอดมาแห้งแล้วแห้งแล้วหลายปีแล้วตอนนั้นก็โอ้เหลืองอ้อยเชียว